ไอ้นี่มันหลุมอะไรวะหลุมเนี่ย
เอ่อ
กำแพงเหรอ
กำแพงน่าจะเป็นแนว
กำแพงกันดิน
ฝั่งนี้กำแพงกันดิน
อ๋อเป็นตัวหักมาอย่างนี้
ครับ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ไซต์นะวันจันทร์แล้วก็ลุยต่อ ทีมค้นหาก็เครื่องมือเครื่องจักรหนักหยุดก็ทีมค้นหาลงนะ แต่ก็ยังไม่เจอร่างนะเจอเป็นเศษชิ้นส่วนบ้าง ก็สวัสดีวันจันทร์นะครับ ตอนนี้ก็ทำเป็นหลุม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 นะมันขุดเป็นจุดๆนะ
แล้วทีมงานก็เร่งตัดเหล็กกันทั้งคืนนะครับ
อ๋อเหรอ
ก็
เตรียมไว้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะเอาออก
เตรียมไว้ จะเข้าครับ
ฝั่งนู้นดูคนเยอะนะ เดี๋ยวลองลงไปดูข้างล่างหน่อย นี่ทีมปภก็คอยส่องดูว่า เจออะไรบ้างไหมอยู่ข้างบนอืม ก็อยู่ตั้งแต่ต้นนะครับ เดี๋ยวลองไปเดินดูข้างล่างหน่อย รถเครนก็ไปแล้วเพราะว่าเขาไม่จำเป็นนะไอ้หกร้อยตันเขาก็เอาออกไปก่อน แต่ก่อนจะมีรถเครนจอดตรงนี้คันหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นเพราะว่า มันเตี้ยลงละ เอ๊ะตรงนี้มันเป็นหลุมเหมือนกับเป็นกำแพงกันดินนะ เดี๋ยวเดินมาดูหน่อย เป็นกำแพงกันดินที่มัน หักมาแล้วก็ตัวตึกอยู่ตรงนี้ อืม ตรงนี้ไม่ได้พังนะกำแพงกันดิน ก็ทีมค้นหาก็ขึ้นกันอยู่ฮะเดี๋ยวลงสายๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคงลงแล้วเดี๋ยวทีม เครื่องจักรหนักก็ลุยต่อ ก็ตัดเหล็กด้วยเมื่อคืนเพราะว่า มีเหล็กเยอะรถแบ็คโฮมันทำงานยากก็ตัดเหล็กไว้ก็ เวลารถแบ็คโฮไปจะได้ม้วนออกมาง่ายๆ เดี๋ยวเราไปเยี่ยม ทีมงานทางฝั่ง ซี ดี นี่เครื่องจักรก็พักก่อน นะขนกันทั้งคืนแล้วเมื่อคืน ดูไปก็เนี่ยเตี้ยนะแทบจะไม่เห็นละกอง ก็ดำเนินตามเป้าหมายฮะสิ้นเดือน ก็เอาให้พยายามให้ราบให้มากที่สุด แล้วก็เหลือชั้นใต้ดิน ที่ต้องลุยต่อ เป็นไงบ้างคุณตยู เป็นไง
ครับ
เจออะไรไหม
มีชิ้นเล็กๆครับ
อ๋อโอเค
นี่แล้วก็มีกระดูกฝั่งนู้น ชิ้นหนึ่งแล้วตรงนี้มันมีแค่เศษเนื้อ
อืมเขาบอกเจอนาฬิกาด้วยเหรอ
เอ่อเป็น
เป็นอะไรนะ
ไอ
สายนาฬิกาไหนดูดิสายนาฬิกา
สายนาฬิกาครับ
อ๋อนี่เหรอ
นี่สายนาฬิกานี่ก็จะเป็นกระดูก
โอ้ต้องดูละเอียดเลยเนี่ย สายขาดมาอันนี้อะไร
กระดูกครับ
โอ้กระดูกอย่าดูเลยกระดูกส่วนไหนรู้ไหมเนี่ย
ผมผมว่าไม่ใช่กระดูกคนนะ
อ้าวเหรอ
ถ้าคนก็น่าจะเป็นช่วงช่วงนิ้วครับช่วงนิ้ว
โอ้ก็ดูละเอียดเนี่ย
ที่โครงมันน่ะ
โอ้ เนี่ยต้องพยายามดูละเอียดเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ทุกคนก็ต้องต้องตั้งใจทำงานนะให้ พยายามหาชิ้นส่วนแล้ว ทำกลับให้มากที่สุดนะมันก็ดูยากมันนะ มาละ ทีมร่วมกตัญญูนะ ขึ้นไปกี่โมงอะตีห้าเหรอ
ที่ห้าครับอาจารย์
อืม
ฝั่งนี้เช็คหมดเรียบร้อย
ไม่มีอะไรนะมีกลิ่นไหม
มีเป็น นิดๆครับอาจารย์
นะ
ครับ แล้วก็เจอพวกเศษกระดูกเศษเนื้ออะไรนิดๆหน่อย
อืม นอนที่นี่กันเลยไหมเนี่ย
ๆนอนที่นี่
เรียบร้อยดีไหมที่นอน
เรียบร้อยครับ
ไอ้นั่นดอยทิเบตนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นด็อกเตอร์ดอยทิเบตลูกอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะ ท่านก็มาอยู่ทุกวันเลยมาอยู่ทั้งเดือนแล้วมั้งเนี่ยเจอทุกเช้าอะถ้ามา
แกมา search ทุกเช้า
เนี่ยอ๋อช่วยหา
หมดเวลาลงลง
เฮ้ยดอย
พี่ดอยพี่
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า เป็นไงบ้างดอย ไลฟ์สดอยู่นะ ไม่เป็นไรเอาเถอะ เดี๋ยวให้เจ้าที่ทำด็อกเตอร์ดอยทิเบต ลูกอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะเจอทุกวัน ขยันมากเลยเออ
วันนี้เจอกระดูกชิ้นนึงครับ
กระดูกส่วนไหนรู้ไหม
กระดูกขาครับ
เหรอ
กระดูกท่อนขาเจอโซน
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนี่มาสามสิบวันแล้วเนี่ย
ใช่ครับมาตั้งแต่วันแรกเลยครับ
ทุกวันขอบคุณมากเลยเออ
ยินดีครับท่านว่า
เออดีมากเลย ลูกอาจารย์ถวันดัชนีนะศิลปิน
จานสวัสดีครับ
อันดับหนึ่งสวัสดีสวัสดีครับทุกคนทีมงาน
พวกเราเต็มที่อยู่แล้วครับ
เออขอบคุณมากเลยนะทีมลูกกตัญญูใช่ไหมนี่ขอบคุณเลยนะ อ่ะไปเหนื่อยไหม ทุกวันเลยเต็มที่ไป
มีผู้ว่าให้กำลังใจไหม
โอ้ย ขอบคุณมากนะช่วยกันนะ อืม
ขอบพระคุณนะครับผู้ว่า
ขอบคุณมากปะ
ครับ
เรียบร้อยนี่ออกไปเนี่ยตีกี่โมง
ออกตั้งแต่ใช่ครับ
ตีสี่ตีห้า โอเคไป ขอบคุณนะครับ เดินตามไปด้วย ดีนะทีมงาน
ฆ่าเชื้อจากฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะพี่ จะได้ไม่ต้องเดินอ้อม
ตรงนี้ใช่ไหม เก็บขยะด้วยเว้ยดีเว้ย เออ ผมออกนี้นะ เดี๋ยวไปดูไข่พะโล้ทหารหน่อย ขอบคุณมากนะดอยขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณมาก ดีนะน้องดอยที่เป็นมาแบบ เงียบๆทุกวันเลย โอ้โหไม่รู้ว่าเป็นลูกท่านอาจารย์ถวันนะเนี่ยตอนเออ สวัสดีเรียบร้อยดีไหม มาเยี่ยมทหารกันเลย ไข่พะโล้หมดยัง หมดยังไข่พะโล้ เฮ้ย ไม่อร่อยเหรอ ไหนดูดิเปิดดูได้ป่ะเนี่ย เชฟอยู่ไหนวะเชฟ ฮะ ไข่แบบพี่ไข่พิเศษมากินไม่หมดเฮ้ย เติมมาเหรอ เฮ้ยแต่หอมขึ้นว่ะ เออ ขอใส่เต้าหู้เพิ่มนะ เก่งมากขอบคุณมากนะทุกคน โอ้นี่สวัสดีครับหัวหน้าอยู่ทุกวันเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะโอ้เข้มแข็งมาก นี่ออกได้ไหมอย่างนี้ ออกได้นะ อ๋อครับ ขอบคุณมากลูกตันยู เออ